หลายคนบอกว่าไม่มีเวลาที่จะปฏิบัติธรรม มัวแต่ยุ่งกับธุรกิจการงานของตัวเอง แต่ถ้าหากว่าเราพิจารณาด้วยปัญญา เราจะเห็นว่าแท้จริงแล้ว ชีวิตของเรานั้นคือธรรมะ เพราะธรรมะอยู่ทุกหนทุกแห่ง แล้วธรรมะนั้นก็เกิดจากธรรมชาติรอบตัวของเราเอง ถ้าหากว่าเรารู้จักใช้ปัญญาพิจารณาธรรมชาติ มองธรรมชาติให้เป็นธรรมะ เราก็จะได้ข้อคิดจากธรรมชาติอย่างหลากหลาย แต่ที่เราบอกว่าไม่มีเวลาในการปฏิบัติธรรม เพราะเรามองทุกสิ่งทุกอย่างไม่ออกว่านั่นคือธรรมะ ถ้าหากว่าเรามองทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นธรรมะแล้ว เราก็จะเห็นว่าธรรมะกับธรรมชาติและชีวิตของเราเป็นสิ่งเดียวกัน วาทธรรมประจำชีวิตในวันนี้คือ ชีวิตคือธรรมะ ธรรมะคือธรรมชาติ